ตรงนี้
อ้าว
ตรงนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เอรีพามาเก็บ
แดงแล้วแดงแล้ว
แก้วมังก ร
แดงแล้วจริงๆด้วย
เออ มีห่อมั่งไม่ห่อมั่ง ถ้าแดงน้อยอย่าเก็บนะ เดี๋ยวป้าเก็บเองดีกว่า มีหนาม
มีแดงน้อยแดง
อ้าว อันนี้นะ
อันนี้ แดงเยอะ
อ่า ดี ข้างใน ข้างใน เดี๋ยวป้าต้อง ต้องเก็บไอ้ลูกที่มันนิ่มๆหน่อยนะ ถ้าลูกยังไม่นิ่มยังไม่เก็บดีกว่าเนาะ เดี๋ยวกินไม่ได้
อันนี้เป็นลูกไม่นิ่มหรอก
อ่า โอเค อ่ะ พกมีดมาด้วย เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เก็บนะ
แล้วกินตรงนี้
หนูจะกินตรงนี้เลย อ้าว นี่ค่ะ ตรงนี้ ลูกนี้นิ่มแล้ว โอเค
ลูกไหนยังไม่นิ่ม
ลูกนี้ โอ้ยเก็บได้แล้ว วันนี้ อ่า โอเค
มันหัวใจไหม
นี่ เก็บลูกนี้ก่อน
อยากเกะอยากเกะนะเป็นหัวใจอย่างนี้ได้แบบอยากเกะอยากเกะนะอันนี้นี่อันนี้เป็นรูปหัวใจเลย
เหรอ
ใช่แล้วเรามานั่งรอตรงนี้กันเยี่ยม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 
ได้แล้วสองลูก อ้าว เด็กนั่งรอเหรอ อ้าว ได้แล้วสองลูก อ้าว คนละลูกใส่ตะกร้าเลยค่ะ
อันนี้ลูกของ
นี่ อ่ะถือเลย ถือไปใส่ตะกร้า
แข็งอยู่เลยนี่ก็เอา
เดี๋ยว อ่า โอเค ได้คนละลูกแล้วนะ
โอ้ยอันนี้แดงอันนี้แดงแดงนะยังไม่นิ่มอันนี้แดงอันนี้แดงยังไม่นิ่มยังไม่นิ่มยังไม่นิ่ม
ไหน อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวป้าลองจับดูก่อนนะ นิ่มเปล่า โอเคไหม
โอเคเริ่มไปอีก
นี่ อันเนี้ย โอ้ย อันนี้ยังไม่นิ่มแน่นอน เฮ้ย นี่ต้นงวงช้าง ต้นน้อย ต้องไปบอกป้าจาแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ห่อไว้ บิดได้เลย เพราะว่าอันนี้ใกล้นิ่มแล้ว อ้าว ใครจะใส่ตะกร้าใคร พี่บัวก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร อย่าทำหน้าอย่างนั้น โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนผู้ชมบอกทำไมพี่บาทำหน้าบูดจัง เดี๋ยวเก็บลูกไหนให้พี่บาดีเนาะ โอ้ย ลูกนี้ เฮ้ย ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย อย่าเก็บลูกนี้ให้พี่บาดีกว่า
ไม่เอาลูกเล็กนะ หนูไม่เอาลูกเล็กหนูเอาลูกใหญ่
หืม
หนูกอดพี่มาแล้ว
อ่ะ
น้าของหนูนะ
ไหนอ่ะ แล้วอีกลูก
หนูไม่เอา
<laughs> ดูอ่ะลูกเล็กเขาโยนทิ้ง เด็กทำไมทำอย่างนี้
น้าของหนู ไม่หนูไม่ป้าลีไม่ได้เก็บมาให้พี่ บัว
โอ้ยโอ้ย แย่งกันซะแล้วแล้วโยนลูกเล็กลูกเล็กมันจะเสียใจนะ โอ้ยลูกเล็กเสียใจ ไปเราไปเก็บต้นอย่า
ลูกอันนี้ดีใจอ่ะ
ใช่ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวเสียใจไม่ได้นะไป
จะมาให้ลูกย้ายหนูไหม
ไหน ไหนสัมภาษณ์ที่หนูหนูร้องไห้ทำไมเงยหน้าดิ
ไม่
เอาอย่าโยนของกินมาโยนได้ไงดูเด็กตีกันเพราะว่าแย่งลูกเล็กลูกใหญ่ไปเก็บ ตรงในสวนอีกค่ะเด็กๆ ไปทางไปทางนี้ไหม
อาจารย์นี้แหละกินมะขามก่อน
อ๋อแวะ
กินมะขามก่อน
แวะเก็บมะขามก่อนอีก เด็กชอบกินใบมะขามอ่อนยอดยอดมัน
นี่ไงออกมาเพียบเลย
ยอดมันแบบนี้
นี่ไง
หืม
อ่ะ
อร่อยไหม
ดีๆออกมาเพียบเลยข้างบนชั้นบนก็มีเพียบ
เหรอ
ออกมาชั้นล่างด้วย
อืม
ทำไมออกมาวะ
ไม่ออกมาวะ
อยู่ในด้วยอยู่ในร่มด้วย
อยู่ในร่มด้วยอ่ะโอเคจะเสร็จยัง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกมังลูกอันนั้นอยู่เสียใจหรอก
ใช่ลูกนั้นเสียใจ
เฮ้ยไปหน่อยเด้
ไปรีบไปเดินหน้า
อย่าไปเสียใจเรานะ เราต้องรีบไปแล้ว แก้วมังกรเอาไว้ปลูกใหม่
เหรอโอเค เออแล้วคนนี้อ่ะ
แก้วมังกรที่ปลูกใหม่
โอเค
แก้วมังกรที่ปลูกใหม่
ไปเลยตรงไหนมั่ง
ตรงนี้มั่ง
ตรงนี้มั่ง อ้าว
โอ้ยแดง
แดงแล้ว
แดง ไอ้แดง
ตรงนั้นมีหนามนะอ้าวเข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้านี้
นี่สีนั่นนั่น ตรงนู้นแดง เอาปากกาวางไว้ตรงนู้นแดง
ถือ ถือตะกร้ามาได้ค่ะเด็กๆหนูหนักอ้าว
หนูหนัก เดี๋ยวหนูหยิบมาตรงนี้
อ่าหนูหนักอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นั่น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 
อยู่ข้างบนก็มีอยู่ข้างล่างก็มี
หนูจะเอาข้างบน
เดี๋ยวอันนี้
นี่ข้างล่างของหนู
ข้างล่างยังไม่สุก
ข้างบนของหนู
ยังไม่นุ่มเอาไว้ก่อน
ข้างบนสุกยัง ข้างบนสุกยัง
ข้างบนนู้นไม่ได้ห่อไว้นู่น
สุกยัง
เดี๋ยวป้าลองจับก่อน มันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ทิ่มแท้หน่อย โอ้โหเก็บได้แล้วแหละ
เก็บได้แล้ว
โอ้
เย้
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ โอ้ยถ้าไม่เก็บเดี๋ยว
เอาข้างบนสูงๆนั่นเลยแล้วบัวข้างบนต้รงนี้นะโอเค
โอ พวงนี้พวงนี้สาม พวงนี้
สามอันเลย
พวงนี้อีกสอง
ทางฝั่งนั้นเรียนเดียว
สงสัย ฮะ
ฝั่งนั้นเรียนเดียว
ฝั่งไหนมา
สองอัน
นี่สองอันอันนี้อีกสามจ้า
ไหน
นี่ไง อ้าวเธอเป็นไรล่ะทำไมปิดตาอย่างนั้นล่ะ เธอจะเป็นปีศาจเหรอ
ระวังพี่บา
<laughs>
และบาไม่ต้องกลัว
อ้าวมาจับเองสินิ่มยัง ตรงนี้ ตรงนี้ต่ำนะเด็กจับได้ ลูกนั้นยังเขียวอยู่มีมีเขียวเยอะ มีน้ำแช่ละ เก็บลูกนี้กันเถอะ
หนูจะเอาลูกข้างบนก่อน พี่ไปจะเอาลูกข้างบนสุดเลยไหมจะเอาลูกข้างบนสุดเลยไหม
เหรอ จะลืม ดูดิ เด็กเด็กเด็กได้มาคนละตะกร้าแล้วดูดิไม่ถือแล้วเพราะอะไร
เพราะมันหนัก
มันหนักมาก อย่าตีป้าอย่าตีป้าเอาหวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมก่อนลาไปก่อน
ชื่อ สวัสดี
อ่าวันนี้เราได้มา เท่าไหร่สิบกว่าลูกมั้ง สองตะกร้าเด็กน้อยสองตะกร้าเด็กน้อย โอเค
เอ บีซี เอ
สำหรับคลิปนี้
บีไม่กระเบอ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
เบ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 
อ้าวบ๊ายบายก่อน
เบ เบเบเบ
อ้าวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนผู้ชมรอบ๊ายบาย
บายบาย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโอ้ยโดนตา
บายบาย
ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วยค่ะ
กดติดตามด้วยค่ะ
เอาแก้วมังกรใครจะกิน
หนูไม่กิน
<laughs> เขาไม่ชอบกินแก้วมังกร
ครับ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 